สวัสดีจ้า ตอนเช้าๆเด้อจ้า มาสักการะบูชาเปิดทางให้ลูกหลานเด้อจ้าจุดธูปเทียนเปิดร้านค้า ร้านเสื้อผ้าไดมอนด์มันนี่นะคะสุวรรณภูมิ101จ้ะ มาเด้อจ้ามาเที่ยวห้างบิ๊กซีสุวรรณภูมิ101จ้า จุดไฟก่อนจ้า คนมีไฟก็จุดไฟนะจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุข้าพเจ้านางสาวสุริยาสุจานาเนาะเป็นพนักงานขายร้านค้าไดมอนด์มันนี่สุวรรณภูมิเด้อจ้ะขายเสื้อผ้าเสื้อสูทชุดเดย์เด้อจ้ะสาธุขอให้ค้าขายร่ำรวยเฮงๆปังๆเปิดตาให้ลูกเด้อค่ะ ให้ค้าขายได้ยอดขายเยอะๆค่ะสาธุสาธุเปิดตาให้ลูกค้าได้มองเห็นนะคะค้าขายร่ำรวยค่ะ สาธุค่ะสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ หยิบจับทำอะไรก็ขอให้ มีมหานิยมชมชอบ มาได้จ้า เปิดตาให้ลูกหลานนะคะ วิวเช้าๆที่ ร้านค้าไดมอนด์มันนี่สุวรรณภูมิ101เลยได้จ้า มาได้จ้าเสื้อสูทชุดเดรสนะคะ บรรยากาศก็ร่มหนาวแล้วนะคะสุวรรณภูมิเฮา มาเที่ยวนะคะ มาช็อปนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นศาลตายายเด้อจ้า สักการะบูชาศาลตายายค่ะศาลเจ้าที่นะคะ ขอร้านค้าไดมอนด์มันนี่เสื้อสูทชุดเดรสนะคะ เสื้อผ้ากระเป๋า gift shop เท่ๆก็มีนะจ๊ะสาธุจ้ะขอเปิดตาให้ลูกนะคะ ร้านค้าไดมอนด์มันนี่นะคะ เปิดตามหานิยมให้ลูกค้ามาเยอะๆด้วยจ้ะที่ใสล่ะสุวรรณภูมิ101เด้อจ้ะที่นี่เลยนะคะ มาเที่ยวมาช็อปนะคะ สุวรรณภูมิบ้านเฮาค่ะ บรรยากาศดีค่ะ มาเด้อจ้า ศาลตายายค่ะ แล้วก็เจ้าที่นะคะต้นย่างไงจ้ะ มาเด้อจ้ามา ท่องเที่ยวนะคะ ช่วงนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ปีใหม่ไทยค่ะ ขอให้ค้าขายร่ำรวยนะคะ ตัวนี้ก็ร้านค้ามาหลายเนาะข้างนอกก็มี มาเด้อค่ะ มาเอาเสื้อสูท ชุดทำงานนะคะ แล้วก็ชุดเดรสกระโปรงสวยงามจ้ะมีเสื้อพร้อม ก็จะเป็นผ้าชีฟองนะคะ เป็นเนื้อผ้าชีฟองใส่แล้วก็สบายค่ะเย็น พริ้วๆไปกับตัวเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เจ้าที่เอ้ย เปิดทางให้ร้านค้าไดมอนด์มันนี่นะคะ ได้ ลูกค้าได้มองเห็นนะคะมา ซื้อเสื้อสูท ชุดเดรสนะคะ เสื้อสูทก็มีเสื้อสูทคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงนะคะ สวยๆ งามๆ ตามเทรนด์วัยรุ่น สไตล์อินดี้นะคะ สไตล์เกาหลีญี่ปุ่นค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ มีสูทที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการค่ะ เปิดตาให้ลูกค้าเด้อ ลูกค้าได้มาหลายๆ เด้อค่ะ สาธุ สาธุ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งกำลังใจให้เช้านี้ เดินทางปลอดภัยกันทุกคนค่ะ เฮงๆ ปังๆ จ้า ไปเที่ยวด้วยกันเลย มาเลยจ้ะ ยินดีต้อนรับนะคะ บิ๊กซีสุวรรณภูมิของเราเลยค่ะ ห้างร้านค้าไดมอนด์มันนี่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดจ้า บ๊ายบาย